คดีของนายชัยพลวิภาที่มีการฟ้องร้องผมในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโดยมีนายทนายทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความนะครับศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องผมนะครับเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลอุทธรณ์นะครับ ก็ตัดสินคดีนี้จนคดีถึงที่สุดแล้วนะครับก็ตัดสินยกฟ้องผมเป็นเป็นผู้บริสุทธิ์นะก็ฝากถึงทนายตั้มว่าเวลาผมโดนคดีเนี่ยคุณส่งไปในไลน์กลุ่มนักข่าวนะแต่เวลาที่ศาลยกฟ้องคุณทำเป็นเงียบนะครับก็ช่วยประกาศให้สื่อมวลชนเขาทราบสิครับว่าคดีนายชัยพลวิภาที่ฟ้องผมและคุณเป็นทนายความให้เนี่ยศาลมีคำพิพากษายกฟ้องทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์คดีถึงที่สุดแล้วนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่า เราก็จะมีให้ทนายความนะครับที่สำนักงานดำเนินการฟ้องกับนายชัยพลวิภาในข้อหาฟ้องเท็จนะครับ นะดังนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่า คดีที่เราโดนคุณเอาออกสื่อนะแต่เวลาที่คุณยกฟ้องคุณไม่เคยเอาเอาเรื่องเราไปออกสื่อนะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ การ ทำคดีสมคบยาเสพติดนะครับตำรวจมีหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลไปยังเลขาธิการปปสเพื่อขออนุมัตินะครับในการทำคดีสมคบยาเสพติด ก็ล่าช้าหรือไม่ทันการก็ทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีหรือซ่อนเร้นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับผ่องถ่ายฟอกเงินออกไปต่างประเทศได้อันนี้ก็เป็นความล้มเหลวอีกข้อหนึ่งของเลขาธิการปปส ข้อต่อมานะครับคดีเรื่องยึดอายัดทรัพย์สินนะครับให้ตกเป็นของแผ่นดิน ตำรวจมีหน้าที่อายัดไว้ตรวจสอบแล้วก็ต้องขออนุมัติปปสดำเนินการนะครับเอายึดอายัดทั้งหมดเนี่ยนะเข้าสู่กระบวนการแต่ปรากฏว่าก็ ล่าช้าล้มเหลวไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการได้อย่างทันท่วงทีก็สุดท้ายนะครับ คดีก็ไม่ได้เข้าสู่ กระบวนการทำให้ ทรัพย์สินที่มีการผ่องถ่ายหรือมีการยัดไว้ของเจ้าที่รัฐเนี่ยนะครับไม่สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยหลายๆข้อเนี่ยมันเกิดจากการบริหารจัดการของเลขาธิการปปสเนี่ยซึ่งมีอำนาจเนี่ยมหาศาลแต่บุคลากรที่มาทำด้านนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่เก่งจริงแล้วก็ต้องไวแล้วก็ต้องรู้ทันท่วงทีงบประมาณที่มีการอ้างว่ามีการยึดอายัดทรัพย์สินได้มากกว่า เจ็ดพัน ล้านหรือหมื่นล้านเนี่ยเป็นเพียงอายัดไว้ตรวจสอบไม่ได้ยึดอายัดเข้าแผ่นดินเพราะว่ากระบวนการต่างๆต้องสู่กระบวนการของศาลแล้วก็ศาลมีคำสั่งให้ริบเป็นของแผ่นดิน ตัวเนี้ยนะครับมันถึงเกิดปัญหาว่าอำนาจของเลขาธิการปปสเนี่ยมีทั้งคุณทั้งโทษให้กับ การยึดอายัดไว้ตรวจสอบนะดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญอย่างเช่นคดีชบาที่มีการยึดอายัดอ้างว่าเป็นคดีสมคบยาเสพติดที่มีเงินเข้าหมื่นกว่าล้านบาทนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าสุดท้ายมีการถอนอายัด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 นะครับแล้วเงินที่ถอนอายัดเนี่ยทำไมคุณไปอายัดบัญชีเขาตั้งเป็นหมื่นล้านแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่า สิ่งที่มีการอายัดเนี่ยแล้วเงินมันไปไหน สุดท้ายมันก็คือพนันออนไลน์ไม่ใช่เป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราพรุ่งนี้เราจะมีการไปติดตามนะครับยื่นหนังสือที่สำนักนายกรัฐมนตรีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้แก้ปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการที่ล้มเหลวของเลขาธิการปปสนะครับ เรื่องต่อมาพรุ่งนี้ช่วงบ่าย ผมก็จะมีการไปดำเนินคดีกับนายอำเภออดีตนายอำเภอสุไหงโกลกนะครับที่มีการออกใบอนุญาตปืนจำนวนมากนะครับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็จะไปดำเนินคดีกับคณะกรรมการตรวจสอบนะครับจ่าสิบเอกอนุชิตมะลิหอมหรือจ่ากุ้งที่มีการปล่อยตัวไปหลังจากที่มีการรับสารภาพแล้วว่าค้ายาบ้านะครับสองล้านเม็ดแล้วก็ยาไอซ์หนึ่งร้อยสิบหกกิโลกรัมและเคตามีนสี่สิบกิโลกรัมอยู่ในความควบคุมดูแลของนรขหนองคายศรีเชียงใหม่นะครับซึ่งก็พรุ่งนี้ก็จะมีการไปดำเนินคดีกับคณะกรรมการไม่น้อยกว่าห้าคนนะแต่นั้นเนี่ยนะครับทุกอย่าง ก็เข้าสู่กระบวนการทุกอย่างนะครับ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้มีรู้สึกว่าได้รับข้อมูลมาคือ มีการไปดำเนินคดีผมนะครับอ่านะในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ นะซึ่งมีนายแซมเบดาโอะนะครับไปแจ้งความผมที่นะที่สภ.สุไหงโกลกนะครับ นะนะครับ ซึ่งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ หลักฐานพวกนี้นะครับผมเรียนให้สิ้นว่า ทุกอย่างนะครับก็ใครทำอะไรไว้นะครับ ก็แล้วแต่นะ นะครับแล้วแต่ ต้องรับผิดชอบนะ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เราไม่มาอยู่แล้วนะครับเพราะผมยืนยันว่า เราทำเนี่ยนะครับเรามีพยานหลักฐานอย่างแน่นหนา และทุกคนก็จะรู้เองว่ากระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเงินทุนมหาศาลนะครับวันนี้มีคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับตั้งคณะ พนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับที่มีท่าน สมพงษ์ชิงดวงนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับ หัวหน้าคณะนะครับ ที่คำสั่งนะครับ ที่ สี่เจ็ดห้าทับสองห้าหกห้า เรื่องแต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนนะครับ ในคดีของผู้การนราธิวาสนะครับมีการตั้งคณะทำงานทั้งสิ้นนะครับ มีท่าน พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงเป็นหัวหน้าคณะสืบสวนนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีพลตำรวจตรีปนัญชัยชื่นชื่นใจธรรมนะครับเป็นรองคณะเป็นรองหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะสืบสวนนะครับโทษนะครับแล้วก็มีพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษนะครับแล้วก็พลตำรวจตรีสุประเสริฐโชคชัยมีพลตำรวจตรีนำเกียรตินะครับนะธีระโรจนพงศ์นะครับนะเป็นคณะ พนักงานสืบสวนสอบสวนรวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสามสิบเจ็ดนายนะครับเพื่อดำเนินการ นะครับกวาดล้าง นะครับแผ่นดินของนราธิวาส เกี่ยวกับอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นคดียิงสิบตำรวจตรีธนกิจ นะครับธนกิจเลิกดีนะหรือการเกี่ยวข้องการค้ายาเสพติดของบุคคลต่างๆในพื้นที่ของนราธิวาสนะครับ รวมทั้งการดำเนินคดีเอาผิดกับพนักงานสอบสวนที่มีการดึงสำนวนคดีของการยิงสิบตำรวจตรีธนกิจเลิกดีออกโดยมีการเอาผิดผู้การนราธิวาสนะครับหลายคดีนะครับที่เกี่ยวพันกับการล้มคดีไม่ว่าจะเป็นคดีอาวุธปืนของนายพีซีแล้วก็คดียาเสพติดที่เกี่ยวข้องนะ พี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับว่าทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อสู้ชนนะครับทุกมิติในการเอาผิดกับเจ้าที่รัฐนะ ใครไม่รู้หรอกครับว่าเวลาที่คุณตกเป็นทาสยาเสพติดเนี่ยแล้วเขามีอาการบ้าคลั่งเนี่ยนะครับคุณลองดูก็ได้นะครับซึ่งผมมองว่าประชาชนไม่ค่อยสนใจเรื่อง คดีคดียาเสพติดหรือเรื่องที่ผมทำเรื่องยาเสพติดเพราะว่า คุณไม่โดนเองคุณไม่รู้หรอกว่าการที่ลูกชายคุณลูกสาวคุณติดยาเสพติดแล้วเนี่ยและมีอาการคลุ้มคลั่งเป็นบ้าเนี่ยนะครับทำร้ายร่างกายพ่อแม่ทุบตีพ่อแม่จนกระทั่งพ่อต้องยิงลูกตายหรือนะครับมีการทำร้ายเพื่อนบ้านต่างๆนะทำลายทรัพย์สินของที่บ้านเนี่ยนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าวันนั้นแหละคุณจะเข้าใจคำว่าทำไมเราถึงต้องมาปราบปรามนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดของเมืองไทยนะครับที่มีเจ้าที่รัฐให้การสนับสนุน ผม จริงๆอยู่สบายๆนะไม่ต้องยุ่งก็ได้เรื่องพวกนี้ผมก็ไม่ได้ผลกระทบอะไรเพราะว่าที่บ้านผมก็ไม่ได้ <laughs> มีใครสนใจเรื่องของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่แล้วแต่ที่ผมทำเนี่ย ผมอยากทำเพื่อให้ลูกหลานผมเนี่ยไม่ใช่ตกเป็นทาสยาเสพติดปัจจุบันเนี่ยยาเสพติดเนี่ยนะครับมีคนบ้าเนี่ยเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะครับไปไหนมาไหนก็อยู่ๆโดนทุบหัวโดนทำร้ายร่างกายโดยไม่ทราบสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าเจอคนที่เป็นบ้าเจอจากการเสพยาเสพติดนะอย่างเงี้ยพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า มันจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เหรอครับ คุณไม่ <laughs> ถ้าวันไหนคุณโดนคุณจะเข้าใจครับว่าการที่เรามาต่อสู้เรื่องยาเสพติดเนี่ยกับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยนะหรืออำนาจรัฐที่แฝงไปด้วยผลประโยชน์เนี่ยทำไมเราถึงต้องมาทำนะอันนี้คือหัวใจสำคัญของเราในการต่อสู้เรื่องยาเสพติดนะครับดังนั้นพี่น้องประชาชนก็ลองคิดเองนะครับผมไปลุยเนี่ยนะครับมาหลายวันแล้วนะก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ก็อยากจะบอกว่าวันหนึ่งลูกคุณหลานคุณพี่น้องคุณตกเป็นทาสยาเสพติดและคุณจะเข้าใจคำว่ายาเสพติดเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศเป็นเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยที่ออกมาไลฟ์สดวันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไรส่วนกองทัพเรือกองทัพบกนะครับผมก็ได้ไปร้องนะครับแล้วก็ให้เวลาทำงานสิบห้าวันนะครับถ้าภายในสิบห้าวันไม่ยังไม่มีการดำเนินการหรือแจ้งให้เราทราบนะครับเราก็จะมีมาตรการเชิงรุกในการที่จะต้องไปกดดันนะครับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับการหนังสือที่เราไปร้องนะครับซึ่ง ผมคงไม่ไปทำในช่วงเอเปกนะแต่หลังจากประชุมเอเปกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีมาตรการเชิงรุกเพราะเนื่องจากว่าเราให้เวลาคุณในการตั้งกรรมการสอบสวนเกี่ยวกับทหารก็ดีทหารเรือก็ดีทหารบกก็ดีนะครับตำรวจก็ดีเราก็จะมีมาตรการของเราในการเชิงรุกต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ออกมาพูดนะครับคงใช้เวลาไม่นานนะก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ที่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อล้างนะครับล้างบางจังหวัดนราธิวาสนะครับที่เต็มไปด้วยพวกค้ายาเสพติดพวกอาวุธปืนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับที่เป็นหัวหอกหมู่ทุรองควันในขณะนี้นะครับนะแล้วก็คณะกรรมการทั้งหมดสามสิบเจ็ดท่านรวมทั้งผู้ช่วยผบตรพลตำรวจพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงที่เป็นหัวหน้าคณะนะครับในคดี ของจังหวัดนราธิวาสทั้งหมดนะครับแล้วก็พบกันครับพรุ่งนี้จะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการเรื่องของการเรียกร้องขอให้มีการปลดเลขาธิการปปสครับสวัสดีครับ